สวัสดีครับ สวัสดี FC แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ สวัสดีวันศุกร์ที่ 26 พฤศจิกายน 2564 นะครับวันนี้ ผมได้พระมาอีกองค์หนึ่งนะครับ เป็นเนื้อว่านผสม เรซินนะครับ ผสมเรซินซึ่งหลวงพ่อเพิ่งไปค้น ออกมาให้บูชา ให้ร่วมทำบุญกันนะครับ โดยหลวงพ่อจะใส่กรอบไมคอนไว้ ส่วนตรงนี้ผมแกะกรอบออกมาถ่ายให้ชมเนื้อในนะครับ มันจะได้ไม่สะท้อนนะครับ มันจะได้ไม่สะท้อนแสง โอเคฮะ มาชมใกล้ๆ มีกิ่งด้วยนะครับ ตรงนี้มีกิ่งด้วย เขย่าตรงไหนถึงจะได้ยิน กิ่งด้วย มีกิ่งด้วย อ่ะ มาชมกันใกล้ๆนะครับ มาดูองค์พระกันนะครับ มาดูองค์พระกัน อันนี้จะเป็นเนื้อว่านนะครับ เนื้อว่านผสม เรซินเขาบอกว่าเรซิน เป็นหลวงพ่อทวดนั่งอยู่บนดอกบัวนะครับ นั่งบนดอกบัว เป็นกีบบัวนะอันนี้คือเม็ดบัวนะครับนี่เม็ดบัว1 2 3 4 5 6 7 8 8 เม็ด9 เม็ดนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 เม็ดนะครับ นั่งอยู่บนเม็ดบัว9 เม็ด ใต้ฐานนี้จะ เจาะรูฝังกิ่งไว้นะครับ ฝังกิ่งไว้ ใต้ฐานหลวงพ่อทวดนี่ฝังกิ่งไว้นะครับนี่ เขียนว่าวัดห้วยมงคลนะครับ อยู่ด้านหลัง ด้านล่างอยู่ด้านล่างนี่เขียนว่าวัดห้วยมงคล เราเขย่าดูจะมีกิ่งด้วยนะครับ เนื้อเรซิ่ง แต่หลวงพ่อบอกว่าเนื้อจะประมาณของเนื้อจิตรลดานะครับ เนื้อจิตรลดา เป็นเนื้อเรซิ่งเป็นเนื้อว่านผสมเรซิ่ง หลังเรียบเรียบจะมีหลังเรียบแล้วก็จะมีหลังปิดทอง รู้สึกว่าพระ ชุดนี้จะมีอยู่3แบบนะครับ จะมีอยู่3แบบเดี๋ยวผมให้ดูในหนังสือนะครับ ผมลืมไม่ดูในหนังสือไปเดี๋ยวดูในหนังสือก่อนนะครับค่อยมาชมพระต่อนะครับ มาดูในหนังสือกันต่อนะครับ นี่พระเครื่อง เนื้อว่าน ตั้งแต่ปี44ถึงปัจจุบัน เขาบอกว่าอะไรเนี่ย พระหลวงพ่อทวดเนื้อเรซิ่ง พิมพ์นั่งบัวใหญ่ลงทองปี2546จำนวนการจัดสร้าง299องค์ เนื้อเรซิ่ง พิมพ์นั่งบัวใหญ่ปี46จำนวนการจัดสร้าง299องค์ แล้วก็มีพิมพ์เตารีดนะครับ พิมพ์เตารีดจำนวนการจัดสร้าง299องค์นี่นะครับ3แบบ3แบบองค์นี้ด้านหลังจะลงทองส่วนองค์นี้ไม่ลงทองคือองค์ที่ผมถ่ายให้ดูคือองค์นี้นะครับ ผมจะถ่ายให้ดูองค์นี้ ตูดนี้จะฝังพิงไว้นะครับ มาชมองค์จริงๆกันต่อนะครับ มาชมกันต่อนะครับนี่ ชมซูมให้ดูใกล้ๆสิ นี่นะครับ หน้าตาจะไม่คมชัดเท่าไหร่แต่ก็ถือว่าโอเคนะครับนี่จมูกไม่บิ่นเห็นมีรูปปาก จมูกโด่งขึ้นมาหน่อยนึง จะไม่คมเหมือนกับพิมพ์สกแต่ก็ถือว่าเป็นธรรมชาติ เนื้อเรซิ่งเนื้อเรซิ่ง จะมีรอยตัด ขอบ ด้านหลัง ตัดเหลี่ยมออกนะครับจะมีรอยตัดเหลี่ยมออก พิมพ์นี้หลวงพ่อจะใส่กรอบไมคอนไว้นะครับใส่กรอบไมคอนไว้ให้ร่วมทำบุญ 1,999 บาทนะครับ เดี๋ยวผมจะลองติดกล้องซูมให้ดูนะครับว่าเนื้อในจริงๆเป็นแบบไหนนะครับ ผมจะซูมให้ดูนะครับจะซูมให้ดู เนื้อในเป็นยังไง ซูมขึ้นมาซูมขึ้นมา ซูมขึ้นมา เนื้อในจะเป็นพวกว่านขาวๆอยู่นะครับเนื้อข้างใน ขาวๆแดงๆฝังอยู่ นี่นะครับ เหมือนกับเนื้อพระสมเด็จจิตรลดานะครับเหมือนกันเหมือนกัน มีเม็ดขาวๆฝังจมอยู่ข้างในเนื้อพระนู่นเลยนะ กลีบบัว นั่งบนดอกบัวครับนั่งบนดอกบัวแล้วก็มีเม็ดบัวด้วย เป็นเม็ดกลมๆกลมๆกลมๆ มาดูด้านหลังบ้างนะครับมาดูด้านหลังบ้าง ด้านหลังนะครับด้านหลังจะเป็นแบบนี้ ซูมเยอะไป ประมาณนี้พอนะครับ หลังจะเรียบๆเลยนะครับด้านหลังไม่มีอะไรแต่จะเห็นมวลสารอยู่ จะมีรูเล็กๆ เป็นกะ รอยกร่อนของมวลสารนะครับนี่หลุดออกมาหลุดออกมา เป็นรูเป็นรูเป็นรู เป็นเม็ดขาวๆฝังจมอยู่ข้างในเนื้อพระ นี่ครับเป็นพระปี 2546 ครับ นี่เลยถึงไม่คมชัดแต่ก็จะได้ประมาณนี้นะครับถือว่าโอเคอยู่มีหน้ามีตา ถือว่าสมบูรณ์ดีนะครับแบบนี้ถือว่าสมบูรณ์ดีเลย เห็นเป็นรูปปากนิดๆมีจมูกโด่งขึ้นมาหน่อยนึง ก็จะประมาณนี้นะครับประมาณนี้ เนื้อเรซิ่งเป็นเนื้อว่านผสมเรซิ่งนะครับ ถามช่างนะว่าเรซิ่งก็คล้ายๆพลาสติกนะครับ เนื้อว่านผสมเรซิ่ง โอเคสำหรับคลิปนี้ไม่ยาวมากนะครับไม่ยาวมากเนื้อว่านผสมเรซิ่งฝังกริ่งด้วยใต้ฐาน เขย่าจะมีเสียง นี่ครับ เขย่ามีเสียงกริ่งด้วย สนใจก็แอดไลน์มาสอบถามเจ้าหน้าที่ครับหรือจะโทรมาก็ได้นะครับ 0818586661 ถึง 64 นะครับบอกแบบง่ายๆรวดเร็วทันใจเลย 0818586661 ถึง 4 นะครับ โทรมาสอบถามรายละเอียดกับเจ้าหน้าที่ได้นะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ